Friends เป็นชื่อที่เชื่อว่าต่อให้เป็นคนที่ไม่ดูซิทคอมเรื่องนี้ก็คงเคยได้ยินชื่อนี้กันมาบ้างค่ะ ไม่ว่าจากมีมที่วนอยู่ในอินเทอร์เน็ตเรื่อยๆ โลโก้ที่เป็นที่น่าจดจำ แล้วที่น่าเสียดายมากๆ คือวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ Friends จะลาจาก Netflix ไปแล้ว หลังจากให้ความสุขเรามาเป็นเวลาหลายปี คนที่ชอบดูหนังดูซีรีส์หรือว่าหาอะไรดูไปเรื่อยเปื่อยคงมาถึงจุดหนึ่งของชีวิตค่ะ ที่มันมีแต่เรื่องเครียด หนังที่ดูแล้วหายเครียดเนี่ยก็วนดูครบทุกเรื่องแล้ว สิ่งที่หลายคนน่าจะทำเหมือนกันก็คือ search หาซิทคอมหนังซีรีส์เรื่องไหนที่แบบมันเป็นที่สุดบ้างฮาแบบน้ำลายแตกกระจายกันไปเลย แล้วพอเข้าเว็บม่วงค่ะ หลายๆคำตอบก็ออกมาเหมือนกันว่า Friends เชื่อว่าหลายคนถึงกับขมวดคิ้ว ว่าไอซีรีส์ชื่อ basic basic ภาพแก่ๆ กับแก๊งผู้ชายหญิง ห้าหก คนนี่มันจะสนุกตรงไหนวะ แถมยังได้ยินว่าซิทคอมเรื่องนี้เนี่ยเป็นตำนานตั้งหลายปี พอเปิดใจดูไปไม่ถึงครึ่งเรื่องก็ปิดใช่ไหมนะคะ จะบอกว่าเราเองก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน อ้าว ในตอนแรกค่ะ เพราะว่ายังไม่เข้าใจบริบทมุกฝรั่งที่เล่น แต่พอจิ้มตอนที่เขาว่าสนุกมาสักตอนแล้วดูไปเรื่อยๆเนี่ย ถึงกับร้องว่าเชดเข้าใจแบบถ่องแท้เหมือนคนตื่นธรรมเลยค่ะ ว่าทำไมซิทคอมเรื่องนี้ถึงโคตร mass มาเป็นเวลา ยี่สิบ ปี นอกจาก character ที่โคตรจะสนุกแล้ว มุกแต่ละคำที่พ่นออกมาเนี่ยยังโคตรจะเฉียบ จนอ้าปากบอกว่ามันคิดได้ยังไงวะ เกิดมาตั้งหลายปีเพิ่งรู้ว่ามุกคมๆเนี่ยเขาทำกันยังไงจากซิทคอมเรื่องนี้นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่กำลังเครียดปัญหาฮาเฮลอะไรก็ตามนะคะ เราเหลือเวลาอีก สี่ วันค่ะ ในการเปิดใจให้ซีรีส์เรื่องนี้ก่อนออกจาก Netflix ซึ่งอาจจะหาดูได้ยากมากๆแล้วนะคะ นอกจากจะมีสตรีมมิ่งเจ้าไหนเอามาทำอีก เพราะนอกจากที่เราเนี่ยจะมาแนะนำตอนเด็ดแล้ว ยังอยากให้มาเปิดใจให้กับเพื่อนใหม่ทั้ง หก คนอีกด้วยค่ะ
I went to that tanning place your wife suggested.
Was that place the sun?
เริ่มที่ตัวละครแรกอย่างแชนเลอร์บิงค่ะ แชนเลอร์บิงเป็นตัวละครสุดโจ๊กของเรื่องที่ไม่ต้องพูดอะไรแค่มองหน้าเขาเนี่ยก็เป็นมุกแล้ว แชนเลอร์ทำงานตำแหน่งใหญ่โตในบริษัทแห่งหนึ่ง แต่พอถามเพื่อนๆกลับไม่มีใครรู้เลยว่าเขาทำอะไรมาเป็นสิบปี
What is Chandler Bing's job?
ในตอนแรกแชนเลอร์บิงเป็น roommate กับโจอี้ทิเบียนี่เป็นคู่หู Dumb and Dumber ค่ะ ที่พออยู่ด้วยกันแล้วโคตรจะปวดและฮาไอความนิสัยไม่เข้ากันของคนทั้งคู่เนี่ย พอยืนข้างๆกันปุ๊บ บอกเลยว่าไม่กี่วิเนี่ยจะเกิดเรื่องตลกขึ้นแน่ ต่อมาค่ะโจอี้ทิเบียนี่ หนุ่มกินจุผู้ไม่เคยแชร์ของกินให้ใครแม้กระทั่งคู่เดท
Oh, he doesn't share food!
เขามีประโยคติดปากที่เอาไว้เรียกสาวว่า
How you doing? How you doing? How you doing?
ถึงแม้โจอี้จะมีหน้าตาหล่อเหลาและเป็นดีกรีถึงนักแสดง แต่เขามีนิสัยที่ค่อนข้างหัวจะทึบ เข้าใจอะไรซะผิดไปหมด นั่นทำให้ความ contrast ของ character กับมุกซื่อๆของเขากลายเป็นสิ่งที่คนดูรัก รอส เกลเลอร์ ด็อกเตอร์หนุ่มปัมพชีวินวิทยา ที่ค้นคว้าเกี่ยวกับไดโนเสาร์ หนุ่มที่แต่งและหย่ามานับครั้งไม่ถ้วน ทั้งเมียเป็นเกย์บ้าง แต่งกับแฟนเก่าตอนเมาบ้าง หรือพูดชื่อแฟนเก่าในงานแต่งเมียคนที่สองบ้าง ความแปลกๆและเนิร์ดของชายคนนี้ทำให้เขากลายเป็นคาแรคเตอร์ที่มีมีมเยอะที่สุด
Got really hot in my leather pants, so I took them off, but they must have shrunk from the, the sweat or something, or, or my legs expanded from the heat. I, but I, I can't get them back on, Joey. I can't. Uh,
Ross, you okay?
They're still, they're still not coming on, man, and the lotion and the powder have made a paste.
มอนิก้า แกลเลอร์ น้องสาวของรอสผู้ติดระเบียบ รักความสะอาด และชอบการแข่งขัน ไม่ว่าการแข่งขันใดเธอจะต้องชนะ ในซีซั่นท้ายๆ เธอแต่งงานกับแชนเลอร์ บิง เพราะคำเรียกร้องจากแฟนคลับในยุคนั้นที่ไม่ต้องการให้ทั้งสองคนเป็นคู่รักที่แค่ผ่านๆกันไป เพราะพวกเขาอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักมาก เรเชล กรีน เป็นที่รู้จักในฐานะคนรักของรอส ทั้งคบและเลิก เลิกและคบอยู่อย่างนั้นหลายครั้ง เรเชลเป็นลูกคุณหนูที่ถูกเลี้ยงมาแบบตามใจ แต่เมื่อเธอได้พบกับเพื่อนๆทั้งห้าคน จึงมาใช้ชีวิตด้วยตัวเอง แต่เธอยังคงมีปัญหากับชีวิตรักเสมอ ฟีบี้ บุฟเฟ่สาวสุดเพี้ยนกับทฤษฎีประหลาดในหัวของเธอ ไม่มีใครรู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ เธอเป็นนักร้องเจ้าของเพลงฮิต Smelly Cat ที่ครั้งหนึ่งเคยคิดว่าแมวจรนั้นเป็นวิญญาณแม่ของตัวเอง เพราะไม่รู้ว่า Friends จะได้กลับมาอีกตอนไหนหรืออาจจะไม่ได้เจอกันอีก ในเวลาที่เหลือน้อยนี้นักสืบสาวเลือกตอนที่ถือว่าสนุกสุดๆมาให้ดูกันค่ะ ตอนที่ไม่มีใครพร้อมเลยสักคน ตอนนี้นะคะมาจากซีซั่นสามตอนที่สองว่าด้วยรอสเนี่ยต้องไปงานการกุศลของเขา แต่เพื่อนๆไม่มีใครพร้อมเลยสักคน ทั้งทะเลาะกันแย่งเบาะโซฟา หมกมุ่นกับแฟนเก่า เลือกชุดไม่ได้ จนทำให้รอสสติแตก เป็นอีกตอนที่ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าฮามากๆค่ะ ตอนที่เอ็ดดี้ไม่ยอมย้ายออก มาจากซีซั่นสองตอนที่สิบเก้าค่ะ เมื่อแชนเลอร์ได้รูมเมทคนใหม่ ที่ดูจะจิตไม่ปกตินะคะ เขาเนี่ยจึงต้องหาทางให้รูมเมทคนนี้ออกไปจากห้องให้ได้ ตอนที่มีเค้กชวนสยิว มาจากซีซั่นสิบตอนที่สี่ค่ะ เมื่อวันเกิดครบรอบหนึ่งขวบของเอมม่าลูกสาวของรอสกับเรเชลกำลังจะเกิดขึ้น แต่ทุกคนนะคะ ต่างรีบอยากไปทำธุระของตัวเอง การกักขังสุดฮาจึงเกิด ขึ้น
Hi, Emma. It's the year twenty twenty. Are you still enjoying your nap?
อีกตอนค่ะที่เป็นที่น่าจดจำคือจากซีซั่นหกตอนที่แปด เมื่อรอสนะคะเผลอฟอกฟันขาวเกินไปเพื่อจะเดทกับหญิงที่เขาชอบ ทำให้เขาต้องหาวิธีที่จะปกปิดความสว่างของฟันตัวเอง
Put up some of these flyers for me. No, Damon!
เมื่อทั้ง หก คนนี้รวมตัวกันที่จอทีวีในบ้านของคุณเมื่อไหร่ วันที่หดหู่ก็จะกลายเป็นเสียงหัวเราะ เหมือนกับการที่ได้พบเพื่อนสนิทที่คุ้นเคยอีกหกคนในวันที่ชีวิตเราต่างเจอเรื่องที่แย่สุดๆ Friends จึงไม่เคยเก่าเพราะเป็นเพื่อนสนิทของผู้คนทุกช่วงเวลา แม้กระทั่งเด็กรุ่นใหม่ก็หลงรักพวกเขาเช่นกัน สิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็คือสิ่งที่ปรากฏบนใบหน้าของพวกเขา ในตอนที่คุณเจอพวกเขาบนถนนในห้าง หรือกำลังยืนต่อแถวร้านขายของชำ คุณสามารถอ่านได้จากสีหน้าของพวกเขา ว่าคุณเคยเป็นและยังคงเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวพวกเขา ถ้าเป็นหนังคนต้องแต่งตัวออกไปกินข้าวแล้วไปดูหนังในโรงหนัง แต่กับรายการโทรทัศน์ คนดูดูได้จากบนเตียง บนโต๊ะกินข้าว คุณได้เข้าไปอยู่ในบ้านของพวกเขา เลอบองผู้รับบทโจอี้ทิบิยานีกล่าว เพราะงั้นถ้ามีเวลาอย่าลืมไปหาดูกันนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน และจะเข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นซิทคอมที่อยู่ในใจของคนทั้งโลก ทาง Naksuepsao ก็ขอไว้อาลัยให้กับแมทธิวเพอร์รี่ผู้รับบทแชนเลอร์บิงที่เสียชีวิตไปแล้วด้วยนะคะ